สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบนะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ โดยคุณครูนะคะ คุณครูวิภามูลบรรจงนะคะ วันนี้ครูก็ชวนพี่หุ่นมาเป็นเพื่อนครูอีกแล้วนะคะ ชวนพี่หุ่นมาช่วยสอนเด็กๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเรียนนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันร้องเพลงก่อนค่ะ
เพลงโจทย์ปัญหา เลขโจทย์ต้องอ่านหลายทีเพราะว่าโจทย์นั้นมีปัญหาซับซ้อนทำความเข้าใจ ไปทีละตอนบันทึกไว้ก่อนจะสั่งให้ทำอะไร จะไม่ผิดต้องตีความเป็น ไม่อยากเย็นแต่ความให้ได้ อีกขั้นตอนต่อไปต้องฝึกคิดคำนวณขั้นแสดงวิธีทำนั้นเราต้องย่อความสรุปชัดเจนพิจารณาปัญหาของโจทย์เพื่อประโยชน์ในการเขียนแสดงถ้าคิดไม่ได้ทบทวนดูใหม่ อ่านให้เข้าใจเราจะเขียนได้เอง
เป็นไงคะ พอจะเข้าใจเนื้อเพลงการแก้โจทย์ปัญหานะคะไหมคะ โจทย์ปัญหาการแก้โจทย์ปัญหาก็คือเป็นไงคะ ต้องอ่านหลายๆครั้งใช่ไหมคะ อ่านโจทย์หลายๆครั้งทำความเข้าใจ จากโจทย์ว่าโจทย์นั้นให้ทำอะไร และทำวิธีแสดงอะไรบวกลบคูณหรือหารนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องอ่านทบทวนดูใหม่นะคะ อ่านจนเข้าใจและแสดงวิธีทำให้ได้นะคะ เมื่อแสดงวิธีทำได้แล้ว แล้วก็ให้ตรวจคำตอบนะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหา หาคำตอบจากโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 ได้นะคะ มาดูเลยค่ะ ทบทวนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเลยนะคะ มาช่วยอ่านโจทย์หน่อยค่ะ ช่วยพี่หุ่นอ่านหน่อย เขาบอกว่าอะไรคะ นิดมีเงิน 45,450 บาท สมชายมีเงินมากกว่านิด 2,270 บาท เขาถามว่าสมชายมีเงินเท่าไหร่ อ้าว มาดูกันต่อเลยค่ะ โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าสมชายจะมีเงินเท่าไหร่ใช่ไหมคะ สมชายจะมีเงินเท่าไหร่ โจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่าอะไรคะ โจทย์บอกว่านิดมีเงิน 45,450 บาท สมชายมีเงินมากกว่านิดเท่าไหร่คะ 2,270 บาทนั่นเอง ต่อไปคิดหาคำตอบได้อย่างไรคะ นิดมีเงิน 45,450 บาท สมชายมีมากกว่านิด 2,270 บาท มีมากกว่าเอาไปทำอะไรคะ ไปทำอะไรคะ เก่งค่ะ ก็นำเงินของนิดบวกด้วย เงินของสมชายที่มากกว่านั่นเอง นำไปบวกนั่นเองค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ ก็เท่ากับอะไร 45,450 บวกด้วยเท่าไหร่คะ 2,270 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ ต่อไปเลยค่ะ เอามาดูโจทย์ต่อไปนะคะ ปีพุทธศักราช 2563 ภาคใต้ปลูกข้าวได้เท่าไหร่คะ 4,90,000 ไร่ ภาคเหนือปลูกข้าวได้มากกว่าภาคใต้ 9,210,000 ไร่ เขาถามว่าภาคเหนือจะปลูกข้าวได้กี่ไร่ โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามคือตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่ขีดเส้นสีเหลืองนี่ก็คือภาคเหนือจะปลูกข้าวได้กี่ไร่นั่นเอง ต่อไปโจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง โจทย์บอกว่าอะไร ปีพุทธศักราช 2563 ภาคใต้ปลูกข้าว 4,990,000 ไร่ ภาคเหนือปลูกข้าวได้มากกว่าภาคใต้ 9,210,000 ไร่ ภาคเหนือจะปลูกข้าวได้กี่ไร่ ไม่ใช่นะคะ โจทย์อะไร บอกมาแค่นี้คือ ปีพุทธศักราช 2563 ภาคใต้ปลูกข้าวเท่าไหร่ 4,900,000 ไร่ ภาคเหนือปลูกข้าวได้มากกว่าภาคใต้ 9,210,000 ไร่ตรงที่ขีดสีแดงนี่เท่านั้นนะคะ คือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ ส่วนสีเหลืองนั้นเป็นอะไรคะ โจทย์ถามนั่นเอง เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ภาคเหนือปลูกข้าวได้มากกว่า เอาไปทำอะไรเอ่ย ไปบวกนั่นเองก็เขียนว่า 4,900,000 บวกด้วย 9,210,000 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ มาดูเลยค่ะ ถ้าครูจะทำเป็นแท่ง ภาคใต้ปลูกข้าวทำเป็นแท่งสี่เหลี่ยมแทนสัญลักษณ์การปลูกข้าวคือ 4,900,000 ไร่นะคะ ส่วนต่อไปภาคเหนือปลูกข้าวอะไรคะ ปลูกข้าวได้มากกว่าก็ต้องแท่งเป็นไงคะ ยาวกว่าใช่ไหมคะ ปลูกได้ข้าวมากกว่าก็ต้องยาวกว่าใช่ไหม ปลูกได้มากกว่าเท่าไหร่ 9,210,000 ไร่ คือยาวมากกว่าตรงนี้นั่นเอง เวลานักเรียนจะเขียนแท่งสี่เหลี่ยมแทนสิ่งของนะคะ ให้นักเรียนดูความยาวให้ดีนะคะ ความยาวให้ดีแต่ความกว้างแท่งแต่ละแท่งต้องเป็นไงกันคะ เท่ากันค่ะ ความกว้างต้องเท่ากันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ทำอะไรคะ 4,990,000 บวกด้วย 9,210,000 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง เพราะภาคเหนือมากกว่าใช่ไหมคะ ก็นำไปบวกนั่นเอง มาแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำ พศ 2563 ภาคใต้ปลูกข้าวเท่าไหร่คะ 4,90,000 ไร่ แต่ภาคเหนือนี่ปลูกข้าวได้มากกว่าภาคใต้เท่าไหร่คะ 9,210,000 ไร่นะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันค่ะ นำไปบวกใช่ไหมคะ เขาถามว่าภาคเหนือจะปลูกข้าวได้ทั้งหมดกี่ไร่ ไปบวก มาช่วยคุณครูบวกหน่อยค่ะ บวกทางหลักอะไรก่อนคะ หลักหน่วยนั่นเอง หลักหน่วยทางขวามือ หลักหน่วยเป็นเลขอะไรคะ 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 0 ก็ได้ 0 หลักร้อยก็ 0 บวก 0 ก็ได้ 0 อ้าวผ่านอะไรจุลภาค ใส่จุลภาคไปก่อนค่ะ เดี๋ยวลืม ต่อไป 0 บวก 0 ก็ได้ 0 9 บวก 1 ได้เท่าไหร่คะ 9 บวก 1 ได้ 10 ก็ใส่ 0 ทดไว้ 1 นั่นเอง ต่อไป 1 บวก 2 ได้ 3 จุลภาคใช่ไหมคะ ใส่จุลภาคไปก่อนเลยค่ะ ต่อไป 4 บวก 9 ได้เท่าไหร่คะ 4 บวก 9 ได้ 13 นั่นเอง ตอบภาคเหนือจะปลูกข้าวได้ 13 ล้าน3แสนไร่ แต่เราดูซิว่าคำตอบถูกไหม มาตรวจคำตอบกันก่อนเลยค่ะ ตรวจคำตอบคือหาอะไรคะ หาว่าภาคใต้เนี่ยปลูกข้าวเท่าไหร่ ก็คือนำอะไร โดยนำ 13 ล้าน3แสนลบด้วย9ล้าน2แสน1หมื่นเท่ากับอะไรคะ 4 ล้านไหม เท่ากับ4ล้าน9หมื่นไหมคะ เท่ากันก็ซึ่งตรงกับโจทย์ใช่ไหมคะ แสดงว่า 13 ล้าน3แสนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอบได้เลยค่ะ ภาคเหนือจะปลูกข้าวได้เท่าไหร่คะ 13 ล้าน3แสนไร่นั่นเอง ต่อไป เลยค่ะ โจทย์ต่อไปว่าอะไรคะ รถยนต์ราคา 1,245,000 บาท รถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกกว่ารถยนต์เท่าไหร่คะ 753,250 บาท รถมอเตอร์ไซค์ราคาเท่าไหร่ วิเคราะห์โจทย์เลยค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรคะ รถยนต์ราคาใช่ไหมคะ 1,245,000 บาท รถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกกว่ารถยนต์เท่าไหร่ 753,250 บาทนั่นเอง ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ รถมอเตอร์ไซค์ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เอามาทำเป็นแท่งเลยค่ะ รถยนต์ราคาเอาทำเป็นแท่งออกมาเลยคือ 1,245,000 บาท ต่อไปรถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกกว่า เพราะฉะนั้นแท่งต้องเป็นไงกันคะ สั้นกว่าใช่ไหมคะ รถมอเตอร์ไซค์สั้นกว่า ก็คืออันนี้คือสีเหลืองนี่คือราคาที่ถูกกว่าเท่าไหร่คะ 753,250 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นรถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกกว่านำไปทำอะไรคะ นำไป ลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ เท่ากับ 1,245,000 ลบด้วย 753,250 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง วิธีทำเขียนเลยรถยนต์ราคา 1,245,000 บาท รถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกกว่ารถยนต์ 753,250 เอาไปทำอะไรคะ ลบกันนั่นเอง รถมอเตอร์ไซค์ราคาเท่าไหร่มาลบเลยค่ะ ลบก็เริ่มลบจากหลักหน่วยทางขวามือก่อนนะคะ มาช่วยพี่หุ่นลบหน่อยค่ะ อ้าว หลักหน่วยคือ 0 ลบ 0 แล้วได้ 0 นั่นเอง ต่อไป 0 ลบ 5 หลัก 10 0 ลบ 5 ได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องกระจายหลักร้อย แต่หลักร้อยก็เป็นเลข 0 อีก ต้องไปดูหลักพัน หลักพันเป็นเลข 5 โดนกระจายไป 1 ก็เหลือ 4 หลักร้อยก็กลายเป็น 10 แต่ 10 ก็โดนกระจายไปก็เหลือ 9 9 จาก 0 หลัก 10 ก็กลายเป็น 10 10 ลบ 5 เหลือเท่าไหร่คะ 10 ลบ 5 เหลือ 5 ใช่ไหมคะ 5 ต่อไป 9 ใช่ไหมคะ 9 ลบอะไร 9 ลบ 2 เหลือ 7 จุลภาคใส่ซะก่อนเลยค่ะ ต่อไป 4 ลบ 3 เหลือ 4 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 นั่นเอง ต่อไป 4 ลบ 5 เอา 4 ลบ 5 ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะ 4 น้อยกว่า 5 ต้องกระจาย 2 มา 1 2 ก็เหลือเท่าไหร่คะ 1 4 ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ 14 14 ลบ 5 เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ 9 นั่นเอง ต่อไป 1 ลบ 7 ได้ไหมคะ 1 ลบ 7 ได้ไหม 1 ลบ 7 ไม่ได้ ต้องกระจาย 1 เหลือ 0 1 ก็กลายเป็น 11 11 ไปลบ 7 เหลือเท่าไหร่คะ เหลืออะไรคะ เหลือ 4 นั่นเอง เพราะฉะนั้นรถมอเตอร์ไซค์ราคาเท่าไหร่คะ 491,750 บาทนั่นเอง แต่เราดูซิว่าละถูกหรือเปล่า ต้องทำอะไรก่อนคะ ตรวจคำตอบก่อน โดยหาราคารถยนต์ โดยเอาอะไรคะ 491,750 บวกด้วยเท่าไหร่คะ 753,250 เท่ากับราคารถยนต์ไหมคะเนี่ย เท่าไหมคะ เท่ากันนะคะ คือเท่ากับ 1,245,000 ซึ่งตรงกับโจทย์พอดี แสดงว่า 491,750 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่ารถมอเตอร์ไซค์ราคา 491,750 บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ ปีที่แล้วพ่อฝากเงิน 675,000 บาท แต่ปีนี้พ่อฝากเงินน้อยกว่าปีที่แล้ว 54,500 บาท ปีนี้พ่อฝากเงินกี่บาทเอ่ย มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรคะ ปีที่แล้วพ่อฝากเงิน 675,000 บาท ปีนี้พ่อฝากเงินน้อยกว่าปีที่แล้ว 54,500 บาทนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ ปีนี้พ่อฝากเงินกี่บาทนั่นเอง เอามาร่วมกันวิเคราะห์โจทย์ก่อนเลยค่ะ ทำเป็นแท่งเลยค่ะ ปีที่แล้วพ่อฝากเงินเท่าไหร่คะ 675,000 บาท เป็นแท่งสี่เหลี่ยมมาเลยนะคะ ปีนี้ฝากน้อยๆกว่า ปีนี้จะแท่งสั้นหรือยาวกว่า 675,000 คะ สั้นฝ่าหรือยาวฝ่า เก่งค่ะ ต้องสั้นฝ่าใช่ไหมคะ สั้นกว่า เพราะปีนี้ฝากน้อยกว่าเท่าไหร่คะ 54,500 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นสั้นฝ่าเอาไปทำอะไรคะ ลบนั่นเองเก่งมากค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 675,000 ลบด้วย 54,500 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะอ้าววิธีทำเลยค่ะปีที่แล้วพ่อฝากเงินเท่าไหร่คะ 675,000 บาทปีนี้พ่อฝากเงินน้อยกว่าปีที่แล้ว 54,500 บาทปีนี้พ่อฝากเงินเท่าไหร่มาลบกันมาช่วยกันลบหน่อยค่ะลบหลักหน่วยก่อน0ลบ0ได้0 0ลบ5ได้เท่าไหร่คะก็0ลบ0ก็ได้0ใช่ไหมคะต่อไปหลักร้อยหลักร้อย0ลบ5ได้ไหมคะ0ลบ5ไม่ได้เพราะ0น้อยกว่า5ไปกระจาย5 5โดนกระจายไปก็เหลือ4 0ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ10 10ลบ5ได้หรือยังอ้าวได้แล้ว10ลบ5เหลือ5นั่นเองต่อไป4ลบ4เหลือ0อย่าลืมใส่เครื่องหมายอะไรก่อนจุลภาคไปก่อนเลยค่ะ4ลบ4เหลือ0ใช่ไหมคะต่อไป7ลบ5เหลืออะไรคะ7ลบ5เหลือ2 6มีตัวลบไหมไม่มีก็ใส่ลงมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นต่อปีนี้พ่อฝากเงินเท่าไหร่คะ 620,500 บาทนั่นเองแต่ดูซิว่าถูกหรือเปล่านะคะมาตรวจคำตอบก่อนเลยตรวจคำตอบก็คือหาว่าปีที่แล้วเนี่ยพ่อฝากเงินเท่าไหร่โดยเอาอะไรคะคำตอบมาคิดก็คือ 625,000 บวกด้วย 54,500 เท่ากับปีที่แล้วพ่อฝากเงินไหมคะเท่าไหมเท่ากันเลยเท่ากับ 675,000 เลยนะคะซึ่งตรงกับโจทย์แสดงว่า 625,500 เป็นคำตอบที่อะไรคะถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าปีนี้พ่อฝากเงินเท่าไหร่คะ 625,000 นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะอ้าวเข้าใจแล้วมาช่วยครูสรุปหน่อยค่ะสรุปการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและการหาคำตอบนะคะทำได้โดยอันที่1คืออ่านทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะคะอ่านไม่เข้าใจก็อ่านหลายๆรอบนะคะอ้าวอันที่2วางแผนแก้ปัญหาเลยว่าโจทย์ข้อนี้ที่เขาให้มาเนี่ยใช้บวกลบคูณหรือหารนะคะต่อไปหาคำตอบค่ะหาคำตอบเสร็จได้แล้วก็ทำอะไรคะตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบจากโจทย์ปัญหานั้นนะคะนักเรียนทำได้แล้วใช่ไหมคะทำได้แล้วมาดูเลยค่ะใบงานเลยนะคะใบงานที่ครูให้วิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะมีทั้งหมด3ข้อนะคะ3ใบงานอย่าลืมทำส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่หุ่นและคุณครูสวัสดีค่ะบ๊ายบาย